บริษัทท่าอากาศยานไทยนะครับเขาก็เริ่มเดินหน้านะครับในการก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นเฟสที่สอง
ครับ
ระยะที่สองอย่างเป็นทางการหลังจากที่มีการเซ็นสัญญาจ้างกันเมื่อเดือนที่แล้วสิงหาคมนะครับเซ็นสัญญากันไปแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพรองรับผู้โดยสารที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับคาดว่าหลังก่อสร้างแล้วเสร็จในปี
อืมเรียบร้อยไปแล้ว ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็จะสามารถรองรับได้นะครับสำหรับผู้โดยสารเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ
หกสิบ ล้านคนต่อปีนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับติดตามได้จากคุณกิติยาเปลี่ยนดีครับ
หนึ่ง
เริ่มเครื่องเดินหน้าก่อสร้างอย่างเป็นทางการแล้วกับโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่สองหลังล่าช้ามานานกว่า หก ปี นับจากคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่สองนี้ค่ะจะสามารถช่วยเพิ่มศักยภาพในการรองรับผู้โดยสารค่ะที่มีแนวโน้มการเติบโตเพิ่มมากขึ้นทุกปีค่ะโดยพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะมีจำนวนผู้โดยสารเดินทางเข้ามาใช้บริการที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมากกว่า ห้าสิบสาม ล้านคนค่ะซึ่งเกินกว่าศักยภาพการรองรับผู้โดยสารที่ สี่สิบห้า ล้านคนค่ะ สุวรรณภูมิเฟสสองก่อสร้างบนพื้นที่รวมกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตรวงเงินลงทุนรวมกว่า หกหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท ประกอบด้วย เจ็ด สัญญาเริ่มก่อสร้างใน สาม สัญญาแรกก่อน คือส่วนต่อขยายอุโมงค์ด้านทิศใต้จากอาคารผู้โดยสารหลังเดิม อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่ง และลานจอดอากาศยานประชิดอาคาร ส่วนอีก สี่ สัญญาที่เหลือคาดจะเริ่มดำเนินการได้ในเดือนตุลาคมนี้เมื่อแล้วเสร็จทั้งโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ หกสิบ ล้านคนต่อปี ส่วนการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังที่สอง และรันเวย์ที่สาม ในโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่สาม คาดจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะขยายการรองรับผู้โดยสารเป็น เก้าสิบ ล้านคนต่อปี
รันเวย์ที่สามนั้นเราจะเร่งนะครับเราจะเร่งเพื่อให้เมื่ออาคารนี้เสร็จแล้วเนี่ยรันเวย์นั้นแล้วเสร็จในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าอาคารนี้เสร็จหกสองแล้วก็รันเวย์ที่สองที่สามนั้นเสร็จหกสี่นั้นทิ้งช่วงไปสองปีซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ความแออัดที่สนามบินสุวรรณภูมินั้นก็คงจะมีมากกว่านี้หลายเท่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเร่งรัดในงานส่วนนั้น
โครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่สอง เป็นต้นแบบของการนำโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ มีคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐ ตัวแทนจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เข้าร่วมสังเกตการณ์เพื่อความโปร่งใส ธวัชชัยสาลาแดงถ่ายภาพ กิติยาเปลี่ยนดี ทีมข่าวเศรษฐกิจนิวทีวี รายงาน